คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม BananaMaxTV ภูมิใจเสนอ ต้า PARADOX เอส KLUAYTHAI อาจารย์รอบทิศ ด็อกเตอร์ทางพุทธศาสนารุ่นใหม่ และแฟนพันธุ์แท้พระเกจิคณาจารย์
GHOST guru รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผี ต่อเนื่องจากเทปที่แล้ว เทปที่แล้วนี่ผีอำครับ พอเกิดอาการผีอำแน่นอนต้องเห็นผี
ครับ
เห็นผีตอนกำลังกึ่งหลับกึ่งตื่น หรือว่าเห็นผีตอนตื่นอยู่ก็มี
อืม
เยอะแยะเลย แล้วก็อาจจะหลับแล้วก็ฝันเห็นผี มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวดูคลิปวิดีโอกันแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาคุยกันครับ ก็ยัง เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยกับหลายๆคน เพราะว่าเราเราเห็นคนเห็นผีเยอะนะครับ เห็นผีด้วยตัวเอง เห็นผีจากในฝันหรือว่าผีอำหรือบางคน อบอกว่าวิธีการทำให้เห็นผีมีหลายรูปแบบ ใช้น้ำตาหมาใช้ลอดวางขา โอ้โห เรื่องการเห็นผีนี่เป็นเรื่องที่สนุกพอสมควรเหมือนกัน ต้องถามอาจารย์ในทางพุทธศาสนาเรื่องการเห็นผีนี่แหละว่า มีคำตอบที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
คือเอาเป็นหลักการก่อนแล้วกันเนาะแล้วค่อยเอาเคสมาใส่
อ่า ครับ
ก็คือหลักในการเห็นผีจริงๆเนี่ยคือคนส่วนใหญ่มักจะมองว่าต้องทำพิธีพิสดารอย่างที่นายเอสบอกลอดว่องลอดวังขาเอาน้ำตาหมาดินเจ็ดป่าช้า
อือฮึ อืม
ไม่เกี่ยวอะไรเลย
ไม่เกี่ยวเลยนะครับ
คือผีเนี่ยคือวิญญาณเพราะฉะนั้นเราจะเห็นวิญญาณได้ก็ต่อเมื่อเรามีความละเอียดเท่ากับเขาการจะเห็นผีเนี่ยมันจะมีสามช่องทางหลักๆช่องทางที่หนึ่งก็คือเรื่องตัวผีเองก่อน
ครับ
ว่าตัวผีเขาเนี่ยต้องการให้เราเห็นไหม
อืม
เพราะว่าระดับของวิญญาณเนี่ยถ้าเป็นวิญญาณที่สูงกว่าถ้าเขาไม่อนุญาตให้เห็นเนี่ยเห็นไม่ได้อย่างเช่นสัมภเวสีจะไปเห็นเทวดาเนี่ยไม่ได้ถ้าเทวดาเขาไม่อนุญาต
อืม
ถ้าเกิดเทวดาอยากจะเห็นพรหมถ้าพรหมไม่อนุญาตพรหมก็ไม่เห็นเพราะฉะนั้นต้องดูว่าเขาอยากให้เราเห็นหรือเปล่า
ครับ อันนี้คือข้อหนึ่ง
อันอันนี้อันที่หนึ่ง แล้วก็ต้องดูด้วยว่าตัวเขาเนี่ยมีกำลังพอจะให้เราเห็นไหม เพราะว่าการเห็นมันมีหลายแบบไอ้ที่บอกแล้วว่าเราเห็นด้วยตาเนี่ยบางครั้งเราไม่ได้เห็นด้วยตาเนื้อนะก็คือตาเราก็มองโลกปกตินี่แหละแต่ว่าจิตเราเห็นไปพร้อมกันเราเลยรู้สึกว่าเหมือนกับเราเห็นด้วยตาเนื้อก็คือจิตมันมองเห็นไปพร้อมกันคือมันซ้อนภาพกัน
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดผีบางคนบางตัวที่เขามีกำลังพอสมควรเนี่ยเขาสามารถที่จะสร้างตัวเองให้เกิดเป็นภาพที่เห็นด้วยตาเนื้อได้ก็ได้แต่นั่นคือต้องเป็นผีที่มีกำลังบารมีมีบุญมากหน่อยถ้าเกิดเป็นสัมภเวสีทั่วไปส่วนใหญ่ค่อนข้างยากเพราะเขาไม่มีกำลังพอที่จะให้เห็น
อืม อืม
อันนี้คือเคสที่หนึ่งเลยคือตัวผีว่าเขาต้องการให้เห็นหรือเขามีกำลังให้เห็นไหม
ครับ
อันที่สองคือ
สองครับ
การเชื่อมต่อระหว่างผีกับคนการที่จะเห็นหรือไม่เห็นเนี่ยจุดสำคัญคือเราเกี่ยวกับเขาไหม
ต้องมีสัญญาณ ไวไฟ ด้วยอะไรพวกนี้
เออถ้าเกิดมีแบบการเชื่อมต่อสัญญาณกันดีๆเคยเป็นญาติพี่น้องเคยเป็นเจ้ากรรมนายเวรเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนเนี่ยเรามีความเกี่ยวข้องกันสัญญาณความถี่ของจิตมันใกล้กันเพราะฉะนั้นการจะเห็นก็จะง่ายกว่าดังนั้นบางคนแม้ว่าจะมีกำลังจิตขั้นสูงฝึกวิชามาดีบางครั้งเขาไม่เห็นผีในขณะที่คนธรรมดาดันเห็นเพราะว่าคนนั้นเขาผูกพันใกล้ชิดกว่ามันก็มีโอกาสที่จะเห็นได้มากกว่าก็ต้องดูด้วยว่ามีความผูกพันสัญญาณใกล้ชิดกันแค่ไหน
อืม ครับ อันนี้สัญญาณความถี่
แล้วก็อันที่สามเลยที่สำคัญสุดคือตัวคนเห็นว่าตัวคนเห็นมีความสามารถแค่ไหนความสามารถในที่นี้ก็คือความสามารถทางจิตเพราะว่าผีคือจิตเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเห็นผีเราก็ต้องทำจิตให้มีความละเอียดเท่ากับเขาก็คือเราต้องสวดมนต์ทำสมาธิให้จิตมันมีกำลัง
ของจิต ครับ
ถึงจะสามารถที่จะเห็นเขาได้เพราะฉะนั้นถ้าจิตเรามีกำลังเนี่ยคือจิตเราระหว่างที่นั่งสมาธิเนี่ยถ้าเกิดจิตเข้าสมาธิเราเรียกว่าเข้าฌานเนี่ย
ครับ
มันคือจิตที่มีกำลังเท่ากับพรหมเพราะฉะนั้นพรหมก็เป็นเทวดาชั้นสูงย่อมสามารถเห็นเทวดาเห็นสัมภเวสีเห็นเปรตเห็นอะไรได้หมด
โอ้
มันก็จะอยู่ที่กำลังของคนเห็นด้วย
อันนี้เป็นความรู้ใหม่เลย เพราะว่าปกติก็รู้แต่ว่าเห็นผีด้วยวิธีโน่นนี่นั่น แต่ว่าไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันมีสามรูปแบบในการ ในการที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาได้นะฮะ
มีคำถามเลย
อืม อืม
อยากรู้แต่ว่าจริงๆนอกเรื่องหน่อย ตัวผีเองเนี่ยเขารู้ไหมว่าเขาเป็นผีอะครับ
ตัวผีเอง
เพราะที่เมื่อกี้ฟังอาจารย์รอบทิศบอกว่าเขามีพลังนู่นแสดงให้เราเห็นอะไรเงี้ยเอออย่างในโลกของ <laughs> เขาจะรู้เออผีที่อยู่วนเวียนเนี่ยเขารู้ไหมว่าเขาเป็นผี
บางตัวก็รู้บางตัวก็ไม่รู้ส่วนใหญ่พวกที่ไม่รู้คือหนึ่งสมัยมีชีวิตเขาไม่ค่อยได้ทำบุญทำอะไรพอเขาตายไปเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าคือตัวเองคืออะไร
อืม
กับอีกสองคือพวกที่ตายโดยไม่ทันตั้งตัวแบบอุบัติเหตุหรืออะไรแบบฉุกละหุกเนี่ยบางครั้งตายเสร็จก็จะวนเวียนอยู่แถวนั้นอย่างบางคนตายเสร็จก็จะเอ๊ะฉันเมื่อกี้ฉันโดนรถชนนี่หว่าก็เลยไปโรงพยาบาลก็จะทำให้เป็นสาเหตุว่าทำไมผีชอบไปอยู่กันโรงพยาบาลเยอะคือสมัยเรามีชีวิตเราเจ็บปวดอะไรอ่ะ
อืม
เราก็นึกถึงโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นพอตายแล้วเราก็เฮ้ยยังไม่รู้ว่าตัวเองตายอ่ะก็จะโผล่ไปแถวๆนั้นอ่ะเพื่อจะไปหาหมอไปแล้วพอเอ๊ะทำไมคนนั้นก็ไม่เห็นฉันคนนี้อะไรก็เริ่มเริ่มเข้าใจแล้วเฮ้ยตัวเองเราน่าจะตายไปแล้ว
อืม
แล้วเขาก็คือเขามันจะมีโลกของเขาใช่ไหมฮะเหมือนเราอยู่ในโลกเนี้ยแล้วผีก็จะมีโลกของผี
อะไรประมาณ คือ คือเราอยู่โลกเดียวกับเขาเลยเพียงแต่ว่ามันซ้อนกันอยู่เรามองไม่เห็นเขาเท่านั้น
อ๋อ
เอางี้ผีก็ลันลาได้เลยนี่เช่นแบบ
เอง
ลันลาคือ
เอ้ยเดี๋ยวเดินไปแอบเข้าห้องน้ำหญิงหน่อยไม่มีใครเห็นน่ะมันหมายถึงว่าเขาก็
ก็ อ่า
ผีทะลึ่ง
มีโลก เออแบบเขามีโลกจินตนาการหมายถึงเขาอยู่ซ้อนกับโลกมนุษย์อ่ะ
ใช่เขาเดินได้หมด
แต่เขาก็รู้สึกว่าไม่มีใครทำอะไรเขาได้ แล้วเขาก็เจอผีด้วยกันก็ทักทายกันอย่างเงี้ยแหละฮะ
แต่ก็ อ่าใช่ ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าบริเวณนั้นเขาเข้าไปได้มีกำลังพอไหมสมมุติว่าที่นั้นมีเจ้าที่หรือว่ามีเทวดามีพระอะไรอยู่บางครั้งเขาก็อาจจะเข้าไม่ได้ถ้าไม่ได้อนุญาต
อืม
แต่เราดูจากในหนังเนี่ยมันดูโลกของผีมันดูแบบเศร้าหมองไงไม่รู้
อะไร
ก็
มัน
อืม
โลกคนตายอะเนาะ
เออมันทำไมอ่ะ
ถ้าไม่ถ้ามองตามโลกมนุษย์เราอาจจะรู้สึกว่าโลกนั้นมันเป็นโลกที่แบบ มันคือความตายอ่ะมันคือความเศร้า
จริงๆมันเขาก็เหมือนอย่างเราเนี่ยบางครั้งระหว่างที่เรานั่งทำรายการอยู่เนี่ยไอ้ข้างๆเนี่ยเขาอาจจะมีโต๊ะอีกตัวนึงแล้วก็นั่งคุยของเขาอยู่อัดรายการของเขาอีกอันหนึ่งก็ได้มันเป็นโลกปกติเลยมีแต่เขาไม่มีร่างกายแค่นั้นเอง
อืม ครับ อืม หรือเขาอาจจะกำลังสื่อสารกับเราอยู่
อ๋อ
กำลังคุยแต่ว่าเราไอ้พวกนี้มันคุยเรื่องผีทำไมไม่เรียกฉันเนี่ยฉันคุยอยู่เนี่ย
เออ
เฮ้ย
มันไม่อะไรอย่างเงี้ยได้
ก็มาได้ครับมาได้มาได้
ซึ่งตอนนั้นเขาก็รู้แล้วว่าเขาเป็นผีใช่ไหมฮะ
อ่าพวกนี้ส่วนใหญ่จะรู้
อ๋ออ่าแล้วเพื่อนผมอะเวลามันเป็นคนเห็นผีใช้คำนี้ดีกว่า
ครับ
ก็จะเห็นอยู่อย่างนั้นน่ะซึ่งเราก็จะรู้สึกแบบเหมือนคนโดนผีอำอะผมว่ามันเชื่อมโยงกันนะคนโดนผีอำมักจะเป็นคนที่เห็นผี
อืม
อืม
แล้วก็เลยงงว่าเอ๊ะ ทำไมทำไมเขาเป็นคนที่เห็นผีได้หรือว่าเขาคิดไปเองอะครับ
คือ คนที่เป็นคนเห็นผีได้มันมีหลายหลายปัจจัยป
ครับ
ัจจัยแรกเลยที่ง่ายสุดคือเป็นคนจิตอ่อนคือเป็นคนที่จิตมันพร้อมจะเชื่อหรือเห็นอะไรอยู่แล้วแบบมีจินตนาการสูงอะพวกนี้ก็จะเห็นปนๆกันทั้งอุปทานบ้างจริงบ้างปน
อืม ฮะ
อืม
กันถ้าเกิดเป็นคนจิตแข็งแบบคนที่ไม่ค่อยกลัวผีเลยเราจะสังเกตเขาไม่ค่อยเจอผีเพราะว่าแบบเขาไม่ต้องการเห็นและจิตเขาไม่ไม่เชื่อเพราะฉะนั้นการเชื่อมต่อสัญญามันก็จะค่อนข้างลำบากกว่า
อืม
อันนี้คือประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งคือเป็นคนที่มีของเก่าในอดีตหมายถึงว่าเคยฝึกฝนเคยเป็นคนทำสมาธิเคยอะไรเงี้ยมันก็จะมีติดมาทำให้เขาสามารถที่จะรับรู้อะไรบางอย่างได้
คือเวลาเราฟังเพื่อนเราเล่าเนี่ยเราแยกได้ไหมครับว่าคนเนี้ยเห็นผีจริงกับคนเนี้ย
อืม
เป็นพวกคิดไป
โอ้ย
การ
เองอ่ะ
ยากยากเหมือนกันนะ
การการแยกเนี่ยค่อนข้างยากมากเพราะว่าการเห็นมันมีหลายระดับอันนี้ผมเคยคุยกับหลวงตาม้า
ครับ
แล้วก็ท่านเล่าให้ฟังว่าบางคนที่บอกว่าเห็นเขาเห็นจริงๆแต่สิ่งที่เห็นเขาเห็นไม่หมดอย่างเช่นสมมุติว่าต้าไปสมมติต้าเป็นคนเห็นผีต้าไปเมืองอยุธยา
ครับครับ อืม
ต้าบอกว่าต้าไปเห็นโอ้โหมีทหารกำลังฆ่ากันรบตายกันเต็มไปหมดเลยสิ่งที่ต้าเห็นต้าเห็นจริงๆแต่ต้าเห็นแต่ภาพอดีตเพราะว่าจิตมันย้อนไปดูอดีตตรงนั้นได้เพราะว่าทุกที่มันมีพลังงานซ้อนอยู่แล้วว่าย้อนไปอดีตเท่าไหร่เท่าไหร่ตรงนั้นมีอะไรแต่ว่าผีที่อยู่ตรงนั้นจริงๆอ่ะไปเกิดหมดแล้ว
อืม
เขาอาจจะแบบได้รับคนทำบุญไปให้ไปเกิดหมดแล้วแต่ว่าสิ่งที่ต้าเห็นคือต้าเห็นภาพอดีตเพราะฉะนั้นพอเห็นภาพอดีตก็เลยมาเล่าเฮ้ยตรงนั้นยังมีวิญญาณเต็มไปหมดแล้วก็มาบอกให้คนไปทำบุญจริงๆไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้
อืม
ครับ
อืมใช่เป็นไปได้นะครับ
มันจะเช็คยากนิดนึงคืออย่างที่บอกวิธีการเช็คอย่างเดียวคือคุณต้องถามเรื่องที่เขาไม่รู้ แล้วเขาตอบแล้วเราสามารถดูได้ว่าถ้าเขาตอบได้จริงแสดงว่ามันยังมีอะไรอยู่ถ้าเกิดมั่วๆซั่วๆไปเนี่ยไม่ได้แล้ว
คือบางคนจะเป็นเคสแบบนี้เลยนั่งนั่งอยู่ว่าเฮ้ยอย่าหันไปนะอย่าหันไปนะไอ้ไอ้คนอยู่เป็นเพื่อนก็หลอนไง
อืม
แบบเฮ้ยอะไรวะ หรือว่าเนี่ยเนี่ย เขายิ้มให้ไม่เห็นเหรออะไรมาแบบเฮ้ย
อันนี้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนี้คือเห็นผีแล้วชอบอำเพื่อนด้วย
ไม่แต่ว่าเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคือไปที่ไหนเจอผีหมดจนผมนึกในใจว่าเอ้ยไหนลองบอกที่หนึ่งที่ไม่มีผีให้หน่อยสมมติไปพักโรงแรมเอาละ โว้ย อืมที่นี่ของเยอะนะอะไรเงี้ยแบบเราก็เอ้ยทำไมมัน
ไม่ แล้วเชื่อเขาหรือเปล่า
ผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยถึงต้องมาถามว่า
คือ
มัน
ถ้ามันเยอะคือถามว่าผีมีทุกที่ไหมมีทุกที่เพราะว่าคนมันตายทับถมกันมากแต่ว่าคนที่เห็นตลอดเวลาในส่วนใหญ่จะอุปทาน
ครับ อุปทาน
อืม
ซะเยอะ
ทีนี้เราจะจะถามเพื่อนยังไงสมมุติว่าเขาบอกว่าเขาเห็นผีแล้วเราเราจะเช็คอ่ะ
คือ เราต้อง อาจจะต้องแอบถามเขาว่าเฮ้ยเหรอเหรอเจอผีผีเขาว่าไงบ้างแถวนี้มีอะไรเงี้ยแล้วเราเช็คข้อมูลว่ามันตรงกันไหมตรงนี้มีคนตายแล้วลองไปถามล็อบบี้ว่าตรงนี้เคยมีคนตายคนนั้นไหมถ้าเกิดตรงอะโอเคใช้ได้คือต้องใช้การถามตอนนั้นเราห้ามเชื่อทันที
อืม อืม
อืม
เพราะว่าลักษณะการถามแบบนี้เคยอ่านในหนังสือหลวงพ่อหลายท่านนะคือการเช็คการเห็นผีเนี่ยถ้าเกิดเป็นเราเราแค่เห็นแค่หางตาเราก็กลัวแบบแล้วว่าผีมีแน่ๆตรงนี้แต่ถ้าเกิดเป็นครูบาอาจารย์ที่ท่านฝึกจริงๆอ่ะท่านเช็คแบบเข้มข้นมากอย่างตอนที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านไปอยู่วัดหลวงวัดวัดบางนมโคเนี่ยตอนไปอยู่ตอนที่หลวงพ่อปานท่านเสียเนี่ยท่านบอกว่าท่านเห็นผีมาหาแล้วก็บอกว่าให้ตั้งศาลเจ้าที่ให้หน่อย
ครับ
ท่านก็แบบไม่เอาตั้งทำไมเพราะว่าที่วัดก็มีศาลเจ้าที่อยู่แล้ว
อืม
ท่านก็จะใช้วิธีทดสอบเลยบอกว่าถ้าอยู่มาจริงของจริงต้องทำให้ฉันหายใจไม่ออกวันแรกเอาจมูกซ้ายหายใจไม่ออกก่อน
อืม
โอ้
วันที่สองหัวจมูกขวาต้องหายใจไม่ออกถ้าทำได้ถึงจะเชื่อว่ามาจริงปรากฏว่าพอวันรุ่งขึ้นอยู่ดีจมูกข้างซ้ายหายใจไม่ออก
อืม โอ้ มาจริงเลย
จริงๆแต่ว่าท่านก็ยังอุปทานว่ารออีกวัน
ครับ
เออใช่เพราะว่าอาจจะคิดเองหรือเปล่า
หนึ่งจนสองข้างหายใจไม่ออก
อา
พอสองข้างหายใจไม่ออกปุ๊บท่านบอกอันนี้มันมันมันไม่มีใครบังคับให้ตัวเองหายใจไม่ออกสองข้างได้ท่านบอกต้องอ้าปากอย่างเงี้ยพะงาบพะงาบเพราะจมูกหายใจไม่ได้ท่านบอกรีบไปตามคนมาตั้งศาลเดี๋ยวนี้แล้วพอไปตามช่างที่มาตั้งศาลช่างเตรียมของมาเสร็จเรียบร้อยเลยบอกว่ามีผีเนี่ยไปเข้าฝันมาสองวันแล้วว่าเดี๋ยวจะต้องทำศาลตรงนี้
อืม อืม
อืมก็คือเชื่อมโยงกันอ่า
คือคือต้องเช็คแบบ ต้องเช็คแบบความจริงแบบนี้เลยอ่ะ
อืม
ถึงจะได้ไม่ใช่แบบเห็นหางตาอะไรแวบๆอะไรอย่างเงี้ย
ยิ่งถ้าเกิดแบบอ่ะสมมติผมมีเคสแบบนี้บ้างอะไรเงี้ยผมก็อาจจะแบบถ้าเป็นจริงขอให้นะเอสไอไม่หยุดทั้งวันอะไรเงี้ย
แล้วทำไมต้องเป็นผมอะ
อาจจะ
อ้าวเพราะผมจะได้ไม่ไม่แบบคิดไปเองไง
ผมไม่ได้ร้องเพลงเลยทีเดียว
เออแล้วก็ไม่ไปบอกนะเอสนะคือแบบว่าเหมือนเราคิดแล้วสื่อสารกับผีกันเองแล้วก็ดูซิว่าถ้าอยู่ดีก็ไอ้คักแคกทั้งวันโอ้โหแสดงว่าจริง
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องขอในเรื่องที่แบบไม่โอเวอร์เกินความสามารถเขาอย่างการบังคับให้คนไอหรืออะไรพวกนี้ต้องเป็นเทวดาชั้นสูง
ครับครับ
อืม
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเกิดถามแบบเรื่องง่ายๆอย่างเช่นแบบพรุ่งนี้ใครจะมาฉันจะขึ้นรถไปจะเจอรถอะไรคันแรกจะได้ขึ้นรถเมล์คันไหนอะไรเงี้ยผีก็สามารถทั่วๆไปก็ตอบได้แต่ถ้าเล่นถึงคนไอถึงหายใจไม่ออกนี่ต้องพวกเทวดาชั้นใหญ่เงี้ย
อืมอืม อืม แต่อย่างนี้มันก็จะกลายเป็นว่าเราอาจจะมโนไปเองหรือเปล่าครับ
ก็แต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่เราไม่เคยรู้มาก่อนมันมโนไม่ได้ไงถ้ามันตรงอ่ะแสดงว่ามันต้องเป็นของจริง
อืม
ครับ
อืมก็เอาที่เราไม่รู้นั่นเอง
แต่ว่าต้อง อ่าต้องเอาเรื่องที่เราไม่รู้เท่านั้น
อ๋อที่มันตรงก็ สามตัวตรงไว้ก่อนเลย
มีเพื่อน อ๋อนี่มันหวยละ
อา ไม่โดนเลย
ยังไม่มียัง
ยัง
ทีเนี้ยมีเพื่อนเคยเกิดเหตุการณ์ไม่เคยเชื่อเรื่องผีเพราะผมฟังเขามาไม่เคยเชื่อเรื่องผีไม่คิดไม่อะไรไม่สวดมนต์อะไรในนั้นวันหนึ่งประสบอุบัติเหตุ รถอะไรเกือบตายอ่ะหลังจากนั้นมีเซนส์เลย
อืม
ทั้งที่คนเนี้ยไม่เคยไม่เชื่อเรื่องผีแอนตี้เลยนะถึงขนาดไม่เข้าวัดเข้าวาเพราะว่าไม่ฉันไม่ศรัทธาอะไรทั้งสิ้นเนี่ยทำไมถึงมันมันเกิดเหตุการณ์เรื่องมาเห็นผีได้ครับ
อืม
คือมันจะมีเคสพวกนี้เยอะเหมือนกันคนที่ผ่านประสบการณ์เฉียดตายอ่ะคือเหมือนก็มันเป็น
อืม
เออ
ช่วงที่แบบจิตกำลังจะเข้าจะออกจากร่าง
แบบ ไอซี ยู แล้วอ่ะ
อ่าพวกนี้จริงๆคือบางครั้งจิตออกไปแล้วก็มีแล้วกลับมาใหม่
โอ้ ผมอะอยากเป็นคนเห็นผีเหมือนกันนะ
อยากเห็นใช่ไหมเดี๋ยวคืนนี้ได้เห็นแน่
ฟังจาก
ที่ที่ไปบิณฑบาตตรงนั้นมีเปรตอยู่ตัวหนึ่งพระโมคคัลลาเห็นแบบเดียวกับเราแล้วบทจักรพรรดิเป๊ะที่สุดเป็นบทสวดเพื่อมองเห็นโลกวิญญาณโดยเฉพาะเลย
ฉันได้ยินเสียงเธอได้กลิ่นกายของเธอ แต่ตื่นมาเธอ อยู่ไหน ขอเธอกลับมา